สวัสดีครับวันนี้อ่าพามา ชมนะครับที่นานะครับพอดีกำลังจะสูบน้ำใส่ข้าวนะครับ อ่านี่ก็สระนะครับผม วันนี้ก็พาทีมงานมากันเยอะนะครับพาทีมงานมามากันเยอะ อ่าเดี๋ยวจะมีมาตามหลังนี้นะครับเพราะว่าจะพามาจับปลาด้วยนะครับวันนี้ก็จะสูบให้น้ำแห้งด้วยนะครับผม อ่าสูบให้น้ำแห้งแล้วก็จะได้จับปลานะครับ พอดีข้าวขึ้นกำลังสวยเลยนะครับตอนนี้ข้าวขึ้นกำลังสวย แต่ ไม่มีน้ำนะครับตอนนี้ก็กำลังสูบน้ำใส่นะครับ อ่าสังเกตสายยางโตมายาวพอสมควรนะครับ สายยางก็ห้าสิบเมตรนะครับ อ่า ข้าวก็กำลังสวยเลยครับตอนนี้นู่นนะครับทีมงานของเรา ทีมงานของเรานะครับเยอะนะครับ มากันเยอะวันนี้ จะมาตามหลังนะครับพอแห้งก็จะ พามาตามหลังอีกหลายคนนะครับ
บรรยากาศยาม
บรรยากาศทุ่งนานะครับตอนนี้ก็บริเวณนี้ก็ ของผมก็ไม่เยอะนะครับแค่หกไร่นะครับตรงพื้นที่บริเวณตรงนี้แค่หกไร่นะครับ ข้าวก็กำลังสวยครับ กำลังขึ้นสวยเลยครับปีนี้ อ่าโชคดีหน่อยครับ โชคดีหน่อยนะครับที่ เรา หว่านข้าว รอบเดียวก็ขึ้นนะครับปกติบางคนนะครับปีนี้ก็ เป็นสองสามรอบนะครับสองรอบ ยังไม่ค่อยขึ้นเลยนะครับ อ่านี่ก็โชคดีหน่อยที่ข้าวขึ้นเร็วปีนี้ครับผม นู่นก็ อ่าพอดีถอนหญ้าถอนอะไรนา ไองานนี้เสร็จแล้วนะครับงานนี้เสร็จแล้วเลยงานข้างบนนู่นนะครับเหลือสามงานนะครับถอนในพวกยงพวกหญ้าออกนะครับน้ำไม่ค่อยมีนะครับน้ำก็มีขังนิดๆนะครับ ถ้ามีน้ำถ้ามีน้ำเยอะนะครับ อ่าหญ้าก็จะไม่ค่อยขึ้นนะครับข้าวนะครับ งานของเราก็ กำลังช่วยกัน ถอนหญ้านะครับเพราะว่าถ้าอยู่บ้านก็ เล่นแต่เกมนะครับ ก็เลยวันนี้พามาถอนหญ้าเขาก็มาตามอยู่นะครับมาตามมาถอนหญ้าด้วยมาจับปลาด้วยนะครับวันนี้ ปกตินาตรงนี้เป็นนานานาติดหมู่บ้านนะครับเนาะถ้าฝนตกถ้าน้ำขังเนี่ย ไม่ต้องใส่ปุ๋ยเยอะนะครับนานี้จะเป็นจะไม่ค่อยได้ใส่ปุ๋ยนะครับเพราะว่าจะเป็นนาติดหมู่บ้านหมู่บ้านนี้เขาจะเลี้ยงวัวเลี้ยงควายกันเยอะนะครับแล้วทีนี้น้ำในหมู่บ้าน จะไหลลงมาที่นาของเราเยอะครับ แล้วก็เป็นปุ๋ยปุ๋ยอ่าของมูลวัวมูลควายขี้วัวขี้ควายที่ชาวบ้านเลี้ยงก็จะไหลลงมาที่นานะครับเยอะ ข้าวก็จะสวยนะครับอ่าหกไร่นี่ก็ได้ได้ประมาณเมื่อก่อนก็ประมาณสัก สองร้อยกว่าถุงปุ๋ยนะครับถ้าเป็นถุงปุ๋ยสองร้อยกว่า บางปีที่สวยๆก็สองร้อยกว่าบางปีบางปีที่ไม่ค่อยสวยก็ร้อยกว่านะครับแต่ปีที่ผ่านมาก็ได้ ประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบ นะครับเพราะว่าแรงนะครับแรง ปีนี้ก็ถือว่า ถ้าฝน มาดีก็ได้เยอะนะครับอ่า สังเกตพนักงานนะครับมีทั้งอ้วนทั้งจอยทั้งผอมนะครับ มีหมดนะครับพนักงานของเรา ลำบากนะครับชาวนากว่าจะได้ข้าวกินแต่ละเม็ดนะครับ ต้อง ใช้เวลา ลำบาก ขนาดนั้นข้าวยังไม่มีราคาครับเนาะ ไหนจะค่าปุ๋ยค่าไถค่าเกลียวอีก สารพัดจิปาถะนะครับ ข้าวแต่ข้าวของเราดีหน่อยเราไม่ค่อยได้ใส่ปุ๋ยเยอะ อ่าเนี่ยครับต้น ต้นนี้นะครับที่ถอนนะครับ นี่นะครับ ต้นนี้นะครับที่เราถอน ต้นนี้แหละครับที่ถอนเยอะมากครับต้นนี้ ขึ้นเต็มเลยครับไม่รู้มาจากไหนนะครับ ทุกปีไม่ค่อยมีนะครับปีนี้มีเยอะมากเลย ถ้ามีน้ำขังจะไม่ขึ้นหรอกครับแต่นี่มีน้ำไม่มีน้ำแล้วก็ขึ้นเต็มเลย แล้วก็พอพอข้าวขึ้นสูงหน่อยแล้วก็ตัดไปให้ช้างนะครับก็พากันมาตัดนะครับ พากันมาตัดไปให้ช้างพาพวกทีมงานมาตัดไปให้ช้างนะครับเพราะว่านาอยู่ติดทางนะครับเนาะ ก็มีแต่คนอยากมาเอานะครับว่าเบรกไม่ไกล ถ้า นาที่อยู่ ใกล้ๆคนเขาก็จะ อยู่ไกลๆคนเขาก็จะไม่ค่อยเอานะครับถ้าอยู่ใกล้ๆเขาก็ จะพากันมาตัดเต็มนะครับ อ่าสักพักก็คงได้ตัดให้ช้างนะครับถ้าตัดให้ช้างก็ตัดทั้ง หกไร่เลยนะครับตัดออกหมดทั้งหกไร่เลย ให้ช้างบ้างพวกวัวเขามาขอบ้างก็แบ่งแบ่งกันนะครับผม
เอาไว้มันน่าต่อตู้เลยไหม
อ่านี่นะครับบรรยากาศทุ่งนา พามาชมบรรยากาศทุ่งนาตอน อากาศดีครับวันนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับอากาศดีมากเลยวันนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝน ไม่ร้อนนะครับปกติบางวันจะร้อนจนวันนี้ไม่ร้อนนะครับอ่าฝนก็ทำท่าจะตกบ้างไม่ตกบ้างนะครับ พนักงานของเราก็ถอนด้วยโยกกันด้วยนะครับตอนนี้ นี่ก็จ้างนะครับจ้างมานะครับเนี่ย จ้างมานะครับ พอได้ค่าขนมนะครับ ไม่รู้ว่าคุณยายจะจ้างเท่าไหร่นะครับยังไม่รู้เลยทำงานคุ้มค่าไหมวันนี้ อ่าตอนนี้ก็บรรยากาศทุ่งนานะครับ เขียวขจีนะครับตอนนี้มีน้ำนะครับน้ำก็ได้เยอะนะครับเนี่ยเริ่มมองเห็นน้ำนะครับน้ำ เริ่มจะท่วม ต้นข้าวนะครับน้ำสระของเราก็ยังเหลือ อีกประมาณชั่วโมงหนึ่งก็น่าจะแห้งนะครับน่าจะได้จับปลานะครับ ตอนนี้พนักงานของเราก็ ขึ้นมาจากนาหมดแล้วครับตอนนี้ ขึ้นมาจากนานะครับมากินข้าวนะครับตอนนี้กินข้าวไม่รู้ได้อะไรกินข้าวครับตอนนี้ อร่อยไหม
อร่อยอร่อย
อร่อยอร่อยอ่าสุดยอดนะครับพนักงานของเรา
อร่อยอร่อย
ส่วนเจ้าอ้วนนี่ก็แตงโมนะครับใส่แตงโมครับตอนนี้กินข้าวหมดไปสามจานแล้วนะครับเนี่ย ก็ใส่แตงโมต่อนะครับตอนนี้ อ่า นี่ก็น้ำนะครับน้ำสระนะครับน้ำสระ น้ำมันยังเหลือเยอะนะครับประมาณอีกชั่วโมงกว่าๆสองชั่วโมงก็น่าจะแห้งนะครับเนี่ย เพราะว่าน้ำเยอะ ก็กะว่าจะหว่านแล้วก็พอได้เอามา ย่างมาทำกับข้าวก่อนนะครับไม่รู้จะได้หรือเปล่านะครับ โอ้ขึ้นขึ้นขึ้นนะครับปลาใหญ่นะครับขึ้นเมื่อกี้ สระนี้ก็ประมาณความใหญ่ประมาณไร่หนึ่งนะครับสระนี้เดี๋ยวนี้ก็เริ่มเล็กลงมาแล้วครับ ก็ประมาณไร่หนึ่งนะครับสระพื้นที่ที่เราขุดสระนี่ก็ไร่หนึ่งนะครับ
นี่มันคือตัวไหนบอลน่ะ
ก็ ต่อไปในอนาคตก็ว่าจะปลูกต้นกล้วยนะครับปลูกต้นกล้วยไว้ข้างๆสระข้างคูสระนะครับตรงนี้นะครับที่พื้นที่ว่างครับปลูกต้นกล้วยไว้เยอะๆนะครับเราจะเอาไว้เป็นอาหารช้างแล้วก็จะทำการเจาะบาดาลนะครับใช้แผงโซลาร์เซลล์นะครับเพื่อที่จะลดต้นกล้วยเอาไว้เป็นอาหารช้างนะครับจะถางป่าออกให้หมดนะครับ ต่อไปในอนาคตภายภาคหน้านะครับ แต่ก็ยังไม่รู้ว่า
แกสองโป้เลยอะไร
พื้นที่บริเวณนี้จะ
อันยา
เจาะหาน้ำได้ง่ายหรือเปล่านะครับก็ยังไม่ทราบยังไม่รู้เหมือนกัน
บริบีเอ็ม เออแกคุบเลย เอ้ย
อ่า ได้แล้วครับตัวหนึ่ง ได้ปลาแล้วครับตัวหนึ่งอ่า ทำอาหารนะครับตัวหนึ่งได้แล้วครับตัวหนึ่งปลา ก็ยังไม่ไม่ทราบเหมือนกันนะว่าพื้นที่บริเวณนี้จะ เจาะหา หาน้ำง่ายหรือเปล่าเพราะว่า แต่ก็น่าจะมีนะครับเพราะว่าสระนี้ไม่เคยแห้งเลยนะครับ ไม่ค่อยได้สูบนะครับไม่ค่อยได้สูบสระออกจับปลานะครับจะน้ำจะขัง สองปีสามปีจะสูบสระครั้งหนึ่งจะแห้งครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่าจะไม่ค่อย สูบเอาน้ำออกจะทิ้งน้ำไว้อย่างนี้นะครับเพราะว่าเผื่อ ได้ใช้เวลาเราทำนาแล้ว ควรทิ้งช่วงก็จะได้ดูดเอาน้ำสระนี่นะครับขึ้นไปใส่นานะครับ ฝั่งนู้นก็จะเป็นคลองนะครับฝั่งนู้นก็จะเป็นคลองฝั่งนู้นจะเป็นคลองนะครับ จะเป็นคูคลองนะครับฝั่งนู้นจะเป็นคลองแต่คลองก็ลึกนะครับแต่ไม่มีน้ำลึกไม่ค่อยมีน้ำนะครับคลองไม่ค่อยมีน้ำ อ่าพนักงานของเราก็ ตอนนี้ก็กำลังหมกมุ่นอยู่กับการ เอาผักออกนะครับเพื่อที่จะหว่านปลานะครับจะหว่านเอาปลาขึ้นมาต้มกินก่อนนะครับ อ่า ปลาไหลนะครับปลาไหล อ่า บรรยากาศ ท้องทุ่งนะครับ อันนี้ ปลาก็เยอะอยู่นะครับ ปลา เพราะว่าเราก็ได้เอา ทำการเอาปลามาปล่อยอยู่นะครับแล้วหาจับปลานิลอยู่ที่สระ หน้าบ้านมาปล่อยอยู่นะครับ ตามมันเลยเลยล่ะ ลูกลูกปลาไหลเยอะนะครับ ลูกปลาไหลเยอะ อ่าก็น่าจะมีตัวแม่เหมือนกันนะครับ ลูกปลาไหลเยอะ ปลาก็เริ่มขึ้นเยอะเหมือนกันนะครับ ปลาเริ่มขึ้นเยอะแต่ฝนตกก็ไม่รู้ว่าชาวบ้านในแถวนี้จะมาจับมาขโมยไปกินหรือเปล่าไม่รู้นะครับ ว่าไม่มีคนมาเฝ้านะครับเนาะ ก็เพราะว่าแถวหมู่บ้านนี้เขาชอบแบบ กลางคืนชอบมาหว่านมาขโมยหาปลานะครับ หมู่บ้านแถบนี้นะครับ นี่ก็บรรยากาศนะครับ บรรยากาศท้องทุ่งนาบ้านเรานะครับ บรรยากาศท้องทุ่งนาบ้านเรา นี่ครับ อ่า สวยนะครับก็อยู่ข้างหมู่บ้านเลยนะครับ คือหญ้าขึ้นเยอะนะครับ แต่ครอบครัวของแถบนี้นะครับ คนแถบนี้แถบบ้านผมเขาจะไม่ค่อยฉีดยาฆ่าหญ้ากันนะครับ จะไม่ใช้หญ้าฆ่าหญ้าหญ้าฆ่าแมลงนะครับ จะไม่ฉีดนะครับ เพราะว่าเคยฉีดแล้วครับ ทีนี้ก็มีสมมติว่านานาของเราฉีดนะครับเนาะแล้วนาข้างๆไม่ได้ฉีดทีเนี้ยพอนาข้างๆเขามาถอนหญ้าถอนอะไรเงี้ยเขาก็เจ็บป่วยเข้าโรงพยาบาลนะครับ เกิดจากสารเคมีที่เราใช้นะครับ ก็เลยไม่มีใครฉีดยาฆ่าหญ้านะครับแถบนี้จะไม่ฉีดกันนะครับ จะใช้วิธีการถอนเอานะครับ อ่าปลอดภัยเรื่องสารเคมีเรื่องยาฆ่าหญ้าครับแถบนี้ไม่ไม่ต้องกลัวนะครับแถบหมู่บ้านผมนะครับ เพราะว่าเขาก็เลี้ยงวัวเลี้ยงควายกันเยอะด้วยนะครับ อ่าสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ขออนุญาตจบคลิปแค่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ผมเดี๋ยวจะมาอัปเดตการจับปลาให้ท่านได้รับชมอีกทีนะครับ ผมสวัสดีครับ